บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก นะครับมิถุนายน หกแปด นะครับเสียงแจ้วมาอีกแล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะตามกันต่อกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ขาประจำและขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เลยนะสมาชิกนะครับแป๊บเดียวจะหมดเดือนละสำหรับเดือนมิถุนายนสำหรับแนวทางผมก็ ลงคลิปให้เป็นประจำทุกวันเนี่ยมาเช็ครุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันปล้ำกันทุกวันเลยนะมาเช็คนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะนะครับผมนะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับสำหรับแนวทางผมวันนี้ก็คัดให้แล้วนะครับเน้นๆให้แล้วสำหรับวันนี้เนาะนะครับอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนมาด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมนะสำหรับแนวทางผมในทางไหนเดินดีเดินต่อนะครับแนวทางไหนเดินไม่ดีเนี่ยปรับแต่งแก้ไขเนาะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ ทุกๆช่องทางก็ขอบคุณแม่ๆให้มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะที่ยังติดตามได้ยัง กดไลค์กดแชร์ให้มาโดยตลอดนะครับสำหรับที่มาชิกที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะทักทายอะไรก็ได้สวัสดีอะไรก็ได้เนาะนะครับหรือจะส่งสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ได้หมดนะครับเวลาผมลงคลิประบบจะได้แจ้งเตือนไม่งั้นระบบไม่เด้งนะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สลับแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาเช็คเราพนาก็ตามไปต่อในรอบวันศุกร์นะครับก็จะคัดเน้นให้คือเก่านั่นแหละนะครับผมเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูสรุปผลกันในมาชิกนะครับสลับเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานถือว่าได้เฮเลยนะครับอ่าหลังๆมาเนี่ยนะครับผมเน้นให้เลยนะครับสลับสายออกกำลังกายรีบวิ่งผมนี่แหละสามพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะว่าเป็นอย่างไรพิสูจน์เป็นทางในมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับนะครับผมอ่ะ มาดู ฮานอยเมื่อวานเลยนะมาชิกอันนี้คือฮานอยผมเมื่อวานนะนะครับผม นะครับ วัน พุธที่ ยี่สิบห้านะครับสำหรับเมื่อวานผมให้เจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะนะผมให้เจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะครับ เทียบเคียงสีน้อยเนาะมีน้อยกิจน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะอันนี้ พอดีผมนำผลกาชาดมาลงแทนน้อยพิเศษนะครับเออนะครับสับสนไปนิดหนึ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวก็สรุปตามนี้อันนี้คือกาชาดเนาะนะครับกาชาดเมื่อวานเนี่ยนะครับสามเจ็ดห้านะศูนย์ห้ากาชาดเมื่อวานสามเจ็ดห้านะครับอ่าผมให้เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเลยนะผมให้เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเลยนะครับอ่ากาชาดนี่ลงที่เจ็ดนะอันนี้คือกาชาดนะเฮมาชิกขออภัยด้วยผมอ่านำผลมาเขียนผิดผมก็เลยนำ อ่ารอบพิเศษมาเขียนข้างล่างข้างใต้นะนะครับผมนะครับกาชาดลงที่เจ็ดเนาะผมให้เจ็ดกับแปดนะครับสามพี่น้องเมื่อวานผมฟาดที่แปดนะนะครับสามพี่น้องเมื่อวานผมฟาดที่แปดก็มีน้อยพี่น้อยปกแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมฟาดที่แปดเมื่อวานนะนะครับอ่ากาชาดลงที่เจ็ดเนาะ นะครับแล้วก็นอยเกตอ่ะ นะครับห้าสี่แปดสองศูนย์นะครับอ่าห้าสี่แปดสองศูนย์อันนี้คือกาชาติเนาะนะครับโอ้โหเข้าชุดนี้เลยนะมาชิกสามที่นั่งเลยนะ นะครับ ห้าสี่แปด สองศูนย์นี่นะครับอันนี้สี่แปดห้านะนะครับผมอันนี้เข้าชุดนี้ อ่านะครับเข้าชุดนี้เนาะสามที่นั่งเลยนะ เฉพาะกิจนะครับไปโผล่เฉพาะกิจก่อนเลยนะครับแทนที่จะมาสามพี่น้องเนาะแล้วก็สองศูนย์ สองศูนย์ไม่ลงนะมาสิสี่แปดด้วยนะ อ่าสิบแปดด้วย นะครับ นะตัวเน้นผมนี่ <laughs> เล็กมากเลย จิ๋วหลิวอ่ะนะครับแล้วก็สองศูนย์ สองศูนย์ไม่ลงนะครับ นะครับอ่าสองศูนย์ไม่ลงเนาะแล้วก็ อ่าพิเศษนะแปดสี่หนึ่งสี่ศูนย์พิเศษแปดสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปดประโยชน์สลักร้อยเลยนะนะครับอันนี้คือพิเศษนะ อ่านี่นะครับพิเศษนะครับอยู่ข้างล่างนะอันนี้คือกาชาติผม อ่านำผลมาเขียนผิดนะครับอ่าอันนี้คือพิเศษแปดประโยชน์หลักร้อยสี่ศูนย์ไม่ลงนะครับพิเศษเนาะ นะครับเช้ามานี่นะครับเอาเขียนผิดเขียนถูกเอานี่นะครับอ่าแล้วก็ปกตินะครับอ่าเจ็ดสามหกแปดหกนะครับเจ็ดสามหกแปดหกโอ้โหเข้าชุดนี้นะนะครับเออนะครับเข้าชุดนี้เนาะ นะครับนี่เข้าชุดนี้แปดหกนะฮิมาชิกนะครับ ตรงนะในรอบปกติเจาะตรงเลยนะครับโอ้โหมีฮิมาชิกโชคดีกันเยอะนะครับสำหรับเมื่อวานผมฟาดที่แปดด้วยนะสามพี่น้องเนี่ยนะครับสำหรับใช้ออกกำลังกายนี่คือว่าโชคดีเลยนะครับ นี่ เอานะครับ นะครับเจ็ดสามหกเจ็ดประโยชน์หลักร้อยนะฮิมาชิกนะครับ นะเจ็ดประโยชน์หลักร้อยเนาะนะครับลงอยู่นะ แต่ว่าประโยชน์หลักร้อยนะครับ นะเจ็ดสามหกเนาะแล้วก็อ่า วี พี สามหนึ่งห้าหกสอง วี พี สามหนึ่งห้าหกสองอันนี้ไม่ลงนะครับอันนี้ไม่ลงเนาะนะครับ อ่าอันนี้ไม่ลงสามหนึ่งห้าหกสองอันนี้ไม่ลงเนาะ อ่านะครับอ่ะนะครับเมื่อวานสรุปก็คือเนี่ยมาชิกนะครับ อ่า เข้านอกิจนะนอกิจสามพี่นั่งเลยนะห้าสี่แปดนี่นะฮะสี่แปดห้ามีมาชิกอ่าโชคดีนะครับสำหรับสามพี่นั่งในรอบนอกิจเนาะนะครับแล้วก็แปดหกช่วงนี้เนาะนะครับแปดหกในรอบปกติด้วยเมื่อวานนะครับได้เฮเลยนะครับอ่ะดีใจกับพี่มาชิกผู้โชคดีด้วยก็ทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานฟาดที่แปดด้วยเนาะนะครับอ่ะนะครับอ่าสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมด้วยแหละนะมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่าเหนื่อยก็พักก็รักก็ไปต่อนะสำหรับทางผมมีลงให้เป็นประจำเลยนะสำหรับทางฮานอยนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะนะครับใจร่มๆนิดนึงสำหรับในทางรัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยวมันเน้นมาฟาดให้ ในรอบที่ผ่านมานี่ฟาดหกมาศูนย์หกรัฐบาลไทยอ่ะตามไปต่อนะครับ อ่าสำหรับเราพนาเมื่อวานเนี่ยเบิ้ลหน้านะครับอืมนะครับสองสองแปดเนาะสามสองสองแปด เออนะครับเบิ้ลหามมาบ่อยสำหรับเราพนาช่วงนี้เนาะอ่ะตามมาต่อฮานอยวันนี้นะครับผม คาดแล้วนะนะครับถือว่าคาดแล้วนะครับผม เปลี่ยนมุมไฟใหม่เลยบางแสงไม่เป็นไรเนาะ วัน นี้นะครับผมเนาะนะครับวันที่ยี่สิบหกเลยนะสมาชิก ทับ หกเนาะทับหกแปดเนาะนะครับอ่ะยังไงขอให้มาสองที่นั่งสายมานั่งเด้อสำหรับวันนี้นะครับผม เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเนาะนะครับอย่าสะดุดสินะครับ สะดุดแล้วมันเสียทรง เอานะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนะเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละ อ่ะอันนี้เป็นมัดรวมนะมาเช็คอันนี้เป็นมัดรวมเด้อนะครับมาดูตัวเด่นนะ สำหรับสายออกกำลังกายนะครับ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม เด่นผม สองกับหกนะนะครับสองกับหกหกกับสองนะนะครับ จับคู่ได้จับคู่ไว้เลยนะมาเช็คเพราะบางครั้งเข้ามาเป็นคู่เนาะอ่าจับคู่ไว้ก่อนเลยนะสองกับหกหกกับสองนะครับสลับสายพี่น้องเดี๋ยวผมมาเน้นให้เนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่น สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ สองเจ็ดนะ สองแปด สองเก้านะเด่นสองนะครับแล้วก็เด่นหกอ่ะ หกเก้านะ หกศูนย์ หกหนึ่งนะเด่นหกนะสมาชิกนะครับอ่าเบิ้ลนะ สองสองกับเอ้ยหกหกสิอันนี้ ขออภัย หกหกนะอันนี้หกหกนะครับเออจะไปเขียนเก้าแล้วดูดิ นะครับผมอ่ะนะครับชอบไม้เบิ้ลนะครับเมื่อวาน เมื่อวานนะครับเบิ้ลไม่ลงนะครับสลับฮานอยเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนประกาศสีแดงก่อนนะใจร่มๆนะครับผม ยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับผมนะครับ อ่ะนะครับสองหกหกสองนะครับจับคู่ได้เลยนะมาเช็คสองหกหกสองจับคู่ได้เลยเด้อนะครับอ่าเพราะว่าบางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะนะครับต้องระวังนะนะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะหก อ่าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็หกเก้าหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะครับสำหรับในตัวเด่นผมเนาะนะครับเอามาดูตัวเน้นนะนะครับผมเน้นที่ สองแปดนะแล้วก็ เออ หกหนึ่งนะครับวันนี้เน้นที่สองแปดกับหกหนึ่งนะกระดาษมันเลื่อนขออภัยครับอ่าเบิ้ลก็สองสองกับ หกหกนะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลชอบไหมนะครับผมนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะจะปลอดภัยช่วงนี้ระวังก้าวหน่อยเนาะ เออนะครับอ่านะครับอ่ะขอช่วยในการสลับนะชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะนะครับ นะครับสลับสายกระดกหัวดูแล้วกันนะให้มาเช็คนะครับผม สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ เจ็ด สองแปดนะนะครับแล้วก็ แปดสองเก้านะแล้วก็ ศูนย์หกหนึ่งนะสลับมาชุดสามตัวก็สามชุดอีกคือเขาชอบไหมชอบแคบเลยนะนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งในมาชิกสลับแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก นะครับ มิถุนายน หกแปด เป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่วยให้นะครับในห้องเรียนก็ถือว่าดีนะครับใครที่ชอบแบบ เป็นแยกหน่วยเนี่ยก็ทัก บี ที แปดสองเจ็ด ได้เลยนะมาชิกนะครับจะได้ไม่ตกขบวนเนาะนะครับอ่ะสองหกหกสองนะนะครับจับคู่ได้เลยนะครับสลับสามพี่น้องนะผมฟาดที่หกนะครับสลับวันนี้เนาะเอานะครับสามพี่น้องผมฟาดที่หกนะ อ่า สามนอนะอันนี้สามนอนะบวกสามนอนะครับ บวกสามนอนะสามนอนั่นแหละนะครับอ่า พิปกวีนะอ่านะครับผมฟาดที่หกวันนี้สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะนะครับหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยมาชิกอ่ะผมเน้นที่สองแปดกับหกหนึ่งนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะครับสองสองกับหกหกนะอันนี้หกหกนะให้มาชิกนะครับในตัวเด่นนี่แหละเบิ้ลเนาะนะครับหรือใครจะการเบิ้ลไว้เมื่อวานเบิ้ลไม่ลงนะครับผมระวังกระดกหัวด้วยนะใครมีกำลังนะครับเอาขอโชคดีการสลับมาชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับสามตัวเด่นก็มีเจ็ดสองแปด แปดสองเก้าแล้วก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก วันนี้เนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆนะครับขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งเลยเด้อสลับในรอบนี้เนาะนะครับจะได้ปัวปัวปังๆกันนะครับถ้าใครชอบสองก็ให้อ่าระวังสองใครชอบหกให้ระวังหกอัดตามผมเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะจากทางรัฐบาลไทยนะนะครับอ่ารับพนาก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์นะครับเดี๋ยวคัดเน้นๆให้เนาะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะครับและใครชอบใครก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปแบ่งปันกับเพื่อนๆพี่ๆกับคนที่เรารู้จักได้เลยเผื่อมีโชคมีดวงกันในทางผมเนาะนะครับอ่ะนะครับมันๆไปน้ำกันครับวันนี้เนาะนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับมันๆครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.